สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมาพูดถึงที่เขาทำนายกันนะครับ ที่วันสิ้นโลกเนี่ยจะเป็นวันที่ 21 มิถุนายนว่า เป็นยังไงความเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็ น่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็อ่านจากบทความของเว็บแบไต๋นะครับ ก็จะมาอ่านให้ฟังกันนะครับ หลากหลายเหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยทั้งโควิดการประท้วงเหยียดผิวในสหรัฐในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พิษเศรษฐกิจภัยพิบัติทางธรรมชาติชวนให้หลายคนเนี่ยรู้สึกหดหู่นะครับ เหมือนกับเข้าสู่กียุค แท้จริงแล้วนะครับ ปฏิทินมายาเคยสิ้นสุดไปเมื่อปี 2012 นะครับ ที่เพื่อนๆได้ยินกันตอนนั้น มันจะสิ้นสุดในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ยิ่งชวนให้รู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกตกใจนะครับบางคนก็แบบ จะต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ว่า มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า ปฏิทินมายานะครับ เคยทำนายว่าโลกสิ้น เมื่อปี 2012 ย้อนไปในปี 2012 นะครับ เกิดความตื่นกลัวขึ้นมานะครับ ในวันที่ 21 ธันวาคม 2012 จะเป็นวัน เหมายันของปีนั้นพอดิบพอดี วันที่กลางคืนจะยาวนานที่สุดของปีนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศนะครับ โลกจะถึง การละสูญสิ้นเหตุเพราะปฏิทินมายา หรือปฏิทินของชาวมายันเนี่ยได้คำนวณปฏิทินไว้สิ้นสุดถึงวันนั้น ปฏิทินมายาเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 3,114 ปีก่อนคริสตกาล และมีอายุ 5,125 ปีนะครับ เรื่องดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาร้อนถึงนาซาเลยนะครับ ต้องออกมาชี้แจงว่า confirm ว่าโลกเนี่ยไม่แตก ถ้าจะมีวัตถุใดๆมาทำให้โลกแตกหรือดับสูญได้สิ่งนั้นต้องมีขนาดใหญ่มากพอที่นักวิทยาศาสตร์จะสังเกตเห็นล่วงหน้าได้เป็น 10 ปี เพราะอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวล แต่แล้วนะครับที่ ก็มีตั้งข้อสังเกตนะครับว่า 2012 เนี่ยไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่ว่าอาจจะเป็นคศ 2020 ต่างหาก เมื่อวันดังกล่าวผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จึงไม่ได้มีใครหยิบยกประเด็นขึ้นมาพูดถึงอีก จบจนกระทั่งไม่กี่วันก่อนนะครับ ที่ผ่านมามีนักวิทยาศาสตร์หนุ่ม นามเปาโลตากา ล็อกกอน เกิดทวิตข้อความขึ้นมาว่าการเปลี่ยนแปลงปฏิทินจากแบบจูเลียนไปเป็นปฏิทินแบบเกรกอเรียนในศตวรรษที่ 18 ทำให้จำนวนวันในปฏิทิน 11 วันหายไปทุกปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับตั้งแต่การเปลี่ยนมาใช้ปฏิทินแบบ เกรกอเรียน รวมเป็น 268 ปีมาแล้ว ตั้งแต่ปีคศ 1752 ถึง 2020 เมื่อคูณด้วยจำนวนวันที่หายไป 11 วันจะเท่ากับ 2,948 วัน เมื่อหารให้เป็นปีด้วย 365 วันนะครับ จะเท่ากับ 8 ปีพอดี และวันที่ว่าก็เหลืออีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เพราะตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน คศ 2020 พอดิบพอดี ซึ่งก็มาตรงกับลูปของวันคริสต์มายันของปีนี้วันที่กลางวันยาวที่สุดของรอบปีนะครับ แถมยังเป็นวันที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วนในประเทศไทยอีกด้วย ด้วยความ พอเจาะพอเหมาะแบบนี้นะครับ วันดังกล่าวจึงเป็นที่พูดถึงในสื่อต่างๆมากมาย ในต่างประเทศกันอย่างคึกโครม แล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็มีแบบได้เห็นกันใน Facebook อย่างไรก็ตาม เปาโลผู้โพสต์ทวิตนี้ได้ลบข้อความดังกล่าวออกจากทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วภายในไม่ถึง1ชั่วโมง และ แต่ไม่อาจหยุดยั้งกระแสข่าวที่โหมกันได้ เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลย นี่ไม่ใช่การทำนายวันโลกาวินาศครั้งแรกที่มาจากอารยธรรมโบราณ ตั้งแต่อดีตมีการพยากรณ์เกี่ยวกับวันสิ้นโลกไว้อยู่ หลากหลายรูปแบบและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรูปแบบใดที่เขา ทำนายได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลหนักแน่นพอใช่ไหมล่ะครับ แต่สิ่งที่ไม่เกิดในอดีตไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะแบบนั้นเรามาดูเหตุผลข้อต่อมากัน นั่นคือตัว ปฏิทินของปฏิทินมายาเองนะครับ ที่จริงแล้วปฏิทินมายาไม่ได้มีการเขียนชี้ชัดว่าวันนี้คือวันสิ้นโลกของเราเป็นไปได้ว่าเป็นแค่การสิ้นของวงรอบหรือการเขียนคำนวณที่มาจบตรงวันนั้นเท่านั้นเอง ไม่ต่างอะไรกับการที่เราโยนทิ้งปฏิทินเก่าไป แล้วหันมาใช้อันใหม่วนไปหรือแบบเดียวกับตอนที่เราเข้าสู่สหัสวรรษใหม่ในปีคศ 2000 นั่นแหละ ทีนี้มาดูเหตุผลด้านการคำนวณบ้างนะครับ ฟิลเพจนักดาราศาสตร์เจ้าของ Account @badastronomer ได้ออกมาอธิบายถึงข้อผิดพลาดในการคำนวณนี้ว่า การคำนวณนี้ มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นเพราะปฏิทินเกรกอเรียนไม่ได้ทำให้จำนวนวันสูญหายไป 11 วันต่อปี จริงๆแล้วปฏิทินจูเลียนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอดีตนั้นค่อนข้างแม่นยำแต่จัดการ กับวันเหลื่อมปีได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นหลายร้อยปีที่ผ่านมา หลายประเทศจึงเปลี่ยนมาใช้ปฏิทินแบบเกรกอเรียน ซึ่งซับซ้อนกว่าแต่ก็คำนวณวันดังกล่าวได้แม่นยำกว่าแทน ในตอนที่เปลี่ยนนั้น พวกเขาจะต้องคำนวณวันล่วงหน้าหลายวันเพื่อชดเชยวันที่พลาดไป ซึ่งโดยปกติจะประมาณ 10 หรือ 11 วันและ แต่จะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ทุกปีดังนั้น การกล่าวอ้างว่า 8 ปีที่ผ่านมามีจำนวนวันมหาศาลถูกมองข้ามไปจึงเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมหันต์ อีกเรื่องคือ และแม้จะเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะ 21 ธันวาคม คศ 2012 ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากวันในปฏิทินมายามาเป็นปฏิทินเกรกอเรียนตั้งแต่แรกแล้ว จึงไม่มีเหตุผลที่จะนำเอาวันในแบบปฏิทินจูเลียนมาคิดอีก นั่นไม่สมเหตุสมผลครับ และหากคิดดูแล้วก็ การที่ผู้โพสต์ทวิตเนี่ยแล้วก็ลบเนี่ยอาจเป็นเพราะนึกได้ว่าแบบตัวเองคำนวณผิดนะครับก็อันนี้ก็เป็นแบบ ข้อมูลแบบมาอ่านได้ฟังกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ตื่นเต้นกับข่าวนี้นะครับก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนกันก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับใครที่ข้อคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมก็จะไปตอบนะครับแบบมาแบบเสนอแนวคิดกันว่ามันจะแบบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็หาข้อมูลมาเสริมกันได้นะครับขอบคุณก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ